สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ ปลานาครับ ช่วงนี้ก็ หาตีตามนาได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันยังไงอะ ค่อนข้างจะแบบ น้ำเริ่มมีน้ำครับตามท้องนานะครับ นี่ครับ เด็ดหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ใช้เป็น แรปเตอร์นะครับ กบยางใบเคาะครับผม เรียกได้เรียกจริง โอ้ยตัวเล็กครับ ตัวเล็กครับ ไม่เอาตัวนี้ไม่เอา คาบไหมเนี่ย คาบนะครับ ก็ผมลองค่อยๆเช็คปลายคันนะครับเขย่าเบาๆนะครับคือเช็คแล้วมันวิ่งอ่ะก็เลยวัดนะครับก็ติดนะครับนะครับ แรปเตอร์นะครับ ตัวเล็กใบเคาะนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแบบ เล็กไปหน่อยครับเดี๋ยวปล่อยไว้แล้วกันเลย ก็เป็นเหยื่อที่ใช้ง่ายนะครับ คือ การวัดการกัดของปลาครับบางทีเนี่ยครับ ที่วัดปลาก็ตัวเบ็ดก็สะบัดแบบนี้ครับ ทำให้ติดปลาง่ายนะครับ ตัวเล็กใบเคาะนะครับผม ครับ ลองดูนะครับก็เหมาะกับปลานาแต่ว่าได้ทุกไซส์นะครับที่ผมวัดมาก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นไซส์โลขวาก็ติดนะครับติดง่ายด้วย ก็นะครับ เวลากัดตัวเบ็ดก็สะบัดจาก body ครับมันเลยทำให้ปลาติดง่ายนะครับ คือถึงตัวเล็กนะครับแต่ว่าเสียงดังนะครับผมโอเคครับผม แรปเตอร์ ของมันต้องมีครับผม สุดยอด ลองดูนะครับเผื่อจะมีตัวเนาะ ท้องนา เป็นสภาพที่เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ มีปลาไล่ ใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนปลาไล่เลยอะ เฮ้ยไล่ไล่ไล่ ไล่โดน กัดจุ๊บเลย มีตัวนะครับเนี่ยไซส์สวยเลย มินิมินิน่ารักเชียว ลองจ่อตีดูนะครับก็มีตัวนะครับ
ตัวแค่เนี้ยนะ
ครับตัวน้อยครับ <laughs> กันหนึ่งครับกัดเป็นตัวเล็กครับกับปลานานะครับ
อ๋อ
ถ่ายคลิปเดี๋ยวครับ
กัดดีไหม
ก็ได้มา2ตัวตัวที่3ครับ ได้ที่อื่นมาครับ อันนี้ลองจอดตีดู นะครับก็ผมลองจอดตีดูนะครับเพราะว่าคือเห็นปลามันขึ้นน้ำไงผมก็เลยจอดรถตีนะครับ นี่ครับเป็นแต้มเลยหูดูดิ ท้องอ้วนตาบเลยนะครับสงสัย จะตั้งครรภ์อยู่ตัวนี้ แต่จะวางไข่หรือไม่ได้กินอิ่มดูดิ โอ้โหสุดยอด เม่นยางแคระนะครับก็กัด ลากช้านะครับน้ำมันขุ่นครับลากช้ากอช้าได้เลยครับเวลากอช้าครับใบสปีดมันจะควงนะครับ มีเท่าไหร่ก็หมด ของมันต้องลอง พูดแล้วจะหาว่าโม้ เน้นล่มไว้ก่อนนะครับ หนึ่งหน่วยนะครับผม ก็ในขณะที่แบบหมายที่แบบผม ก็คาดเดานะครับพอดีเห็นปลามันขึ้นน้ำนะครับ ก็เลยจอดตีสรุปได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ มันจะมีแต่น้ำมีนะครับ เฮ้ยนานนี้มีปลาแล้วเนี่ย มีแต่น้ำเลยเหรอ ก็ได้อยู่มั้ง กำลังหัน โอ้ ดี ว่าได้ดังใจเลย กัด มองไม่เห็นด้วย มันกัดผมก็มองไม่เห็นนะครับ กัดตรงไหนก็ไม่รู้ ได้ยินดังจบ ลองวัดดูนะครับไม่ติดนะครับ เดี๋ยวดูข้างหน้าเลย อันนี้กัดตรงไหนก็ไม่รู้ มองไม่เห็นเนาะได้ยินแต่เสียง กัดแล้ว กัดแล้ว ตรงไหนไม่รู้ โดนอีกแล้วอ้วนตับเลย ปลาคดเป็นเลข8เลย คดแต่อ้วนนะครับ เก็บ ดูดิ <laughs> มันโดนแล้วไม่รู้ ดูดิขดงอเลย แต่อ้วนนะครับปลาอ้วนมากสมบูรณ์นะครับ แต่ว่า มันคดอะครับ ดี ไม่อย่างแค่นะครับ ก็อาศัยแบบยังไงอะลากกระช้านะครับ แสดงว่ามันต้องมีปลาพอมีปลาอยู่ครับ เพราะว่าผมตีมันก็กัดนะไล่กัดนะครับกัดช้าอยู่นะครับเม่นยางแคะนะครับเนี่ยครับใช้ง่ายนะครับ ก็บอกแล้วไงว่าใช้ง่าย ไม่ลองก็ไม่รู้นะครับ บอกได้คำเดียว ของมันต้องลอง รถ10 ล้อมาแล้วครับเดี๋ยวโอเคครับผมแค่นี้ก่อน รถผมจอดฝางด้วย สุดยอดครับผม